เจ้า ไปวันนี้กินตำถั่ว ตำแบบแซ่บๆ กับทอดปลาสลิดเจ้า พร้อมแคบหมู ผักกับก็มีแต่มะแตง ข้าวเหนียวอีกหนึ่งกระติบ ไปกินด้วยกันเจ้าวันนี้ตำแบบแซ่บๆได้นะนี่เห็นพริกยังมีอยู่นะบ่เจว่าบ่เผ็ดนะเจ้านี่ พริกเป็นกำเหมือนกันนะเจ้านี่ ไปใครยังไม่กินข้าวเจ้าวันนี้ข้าวเจ้านะเจ้า ข้าวเจ้ากับแบบข้าวตอนเนาะด้วยกัน ไป หิวแล้วเจ้ากินข้าวด้วยกันดีกว่าเจ้า สวัสดีเจ้า ไปวันนี้กินข้าวกับตำถั่ว ข้าวเจ้ากับข้าวตอนกินด้วยกัน <laughs> ตำถั่วแล้วก็ทอดไอ้ปลาสลิดปลาสลิดทอด แคบหมู ข้าวเหนียวอีกหนึ่งกระติบ มา ทักทายเพื่อนๆต่างชาติหน่อยนะเจ้า Hello everyone, how are you my friend? Welcome to อินทิราคนเมืองเหนือเจ้า To the Eating Show กินข้าวด้วยกันนะคะมา ปลาสลิด มา ลงไม้ลงมือ ตำถั่วขยากินหลายวันละ ข้าวหมู มีหน่อไม้ หน่อไม้อันสี่วันก่อนนั่นน่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ หวานหวาน สลิดซื้อมาประวา หนึ่งร้อยบาทได้ห้าตัว ตำถั่วนี่ตำอีกแบบนึง ตำแบบเขาตำตำส้มมะละกอนะ ทุกทีจะตำแบบงงๆแต่มันก็อร่อยเหมือนกันมันก็อร่อยคนละแบบกัน เปลือกมะนาว ทอดแบบกลางกรอบๆมันเคี่ยวได้หมด แต่คืนนี้ฝนตก เย็นหน่อยๆตกแบบไม่ปีไม่คุยเลยนะ มันมีลมมันมีสักอย่างอ่ะ อยู่ก็ตกมาเลย ทีลมบึ้งบึ้งบึ้งฟ้าห้องคลุ่มคลุ่มตก ตกแบบ พอเดี๋ยว เสร็จแล้วก็หยุดเลยนะ ทีนี้แดดละ ใส่พริกแห้ง <coughs> พระเจ้าไปการไปเห็นพริกนะ พริกสด คือมันสุกแล้วนะ ก็เลยซื้อมาโลนลองดู เอาตากแดดไว้ มาล้างล้างก่อน สมัยก่อนที่บ้านเขาอะเป็นปลูกพริกปลูกไว้กินตามข้างบ้านอะ จะได้ฉีดยามันเป็นอย่างนี้เนาะ มันมียาแล้วก็มาตากแบบสะอาดอะมันได้สกปรก แล้วเขาไปซื้อของเขาเขาก็กลัวแล้ว บางทีเขา ต้องทำกับข้าวแบบ ตำน้ำพริกนี่เขาล้างได้บางทีเราต้องไปถอดกรอบนะ มันก็ล้างไม่ได้แล้ว ที่คิดนักก็เพราะว่า เคยเห็นในอัน ใครเคยเห็นก็ ในข่าวหรือใน ยูทูบ แต่เขามาลงอ่ะ พริกกองเต็มนะโอ้โหทำที่ไหนที่บ้านเขาหรือต่างประเทศก็ไม่รู้ ส่วนมากจะเป็นตั้งต่างประเทศเนาะ สกปรกอ่ะกองเต็มแล้วมันเคลียร์พริกขึ้นมากับพริกแล้วมาตากนะ หนูวิ่งตุ๊บตับ ทำไงฮะเลย หยันยัน เลยเห็นพริกลูกเออลองมาตากดู ตากไว้กิน ทางบ้านเขาบ้านนอกมันมีพริกเปลือกครับ ปลูกเองทำเองอะ ตากเองผมมีปัญหา ที่บ้านนอกเขานี่มันต้องล้างแล้ว เพราะมันจะสกปรกอย่างยากับมียาฆ่าแมลงกับบ่มี หลายฟันแล้ว ซื้อปลาหมึก <coughs> สายมันมันจะไม่อันกิน เฮ็ดอะไรเนี่ย ต้องพริกไว้เป็นกำมันก่อนละ เอาแรงมาเป็นเพื่อนเพื่อนนะไม่กิน เผ็ด พริกเลย เดี๋ยวมันจะแบบบ่กรอบ แซ่บ <coughs> อิ่มมาเจ้า ตำถั่ว แซ่บนะดูน้ำข้นๆนะ พริกแดงเต็มเลย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้า สวัสดี